สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้าก็ แอลล่าไปใส่ เจ้าก็มาเนาะเอาบรรยากาศอยู่ชายหาดแคมป์ทะเล หาดแม่ลำพิงเนาะแม่ลำพึงเนาะแม่ลำพึง เนาะนี่นะคือว่าเป็นบรรยากาศยามมื้อแลง บ่าย 5:30เลยท่านผู้ชม 5:30แล้วก็ยังมีผู้คนโอ้ยโอ้ยคือคน ก็ยังมีผู้คนกำลังหลั่งไหลกันมาได้ท่านผู้ชม อันยามมันอันบ่ายอัน2 โมง 3 โมงมันบ่มีคนบ่มันแดดร้อน บัดบ่าย 4บ่าย 5เริ่มมีคน เนาะ มีห้าเริ่มมีคนมาเลยบ่มาบักหลายๆบ่ลีนน้ำพุ่นเนาะ ลีนน้ำพุ่นอยู่ไกลๆเพราะว่าน้ำมันตื้นตอนนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งไป เบิ่งไปพุ่นน่ะคนลีนน้ำเนาะท่านผู้ชมเนาะ ลีนน้ำยังหลวงหลายท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งไป เบิ่งไปเนาะ นี่เนาะ คนแห่งหลั่งไหลกันลงมาลีนน้ำยามบ่าย 5:30เด้อ บ่าย 5:30คนหลั่งไหลกันมาลีนน้ำท่านผู้ชม นี่นะ 5:30ได้นี่นะเพราะว่าไฟกับมาลีนเนาะมันแดดมันเริ่มอ่อนโตลงแล้วก็อากาศก็บ่ร้อนแล้วเริ่มสม่ำเสมอน้ำเย็นแล้วก็ อากาศก็สิอุ่นๆน้ำก็อุ่นๆเดี๋ยว น้ำก็เย็นน้อยนึงท่านผู้ชมเนาะ น้ำก็เย็นน้อยนึงล่าบ่ให้ลงบ่ให้ลงมาอยู่ใกล้พ่อพี่ บ่ให้ลง ไปไปเด้อทางชมเด้อนี่นะ นี่นะเบิ่งไปไปท่านผู้ชม ทิวทัศน์ธรรมชาติ ทิวทัศน์ธรรมชาติเด้อท่านผู้ชมหาดทรายแม่ลำพึงจังหวัดระยอง เด้อท่านผู้ชม บ่ไป ลีนอยู่นี่ เด้อท่านผู้ชมเบิ่งเด้อเบิ่งไป ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งไป ຊົມ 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 ຫາດແມ່ລຳເພິງ.